เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยคิดที่อยากจะบินได้เหมือนนกกันบ้าง ว่าแต่นกบินได้อย่างไรกันล่ะครับ โอ้ยอยากรู้จัง ตอนนกบินได้อย่างไร ปีกของนกมีรูปทรงที่อธิบายได้ตามหลักอากาศพลศาสตร์ โดยถ้าเรามองจากภาพตัดขวางจะเห็นชัดว่าบริเวณปีกด้านบนมีความโค้งนูนกว่าปีกด้านล่างและเรียวเล็กลงไปทางด้านหลัง ซึ่งรูปทรงของปีกนกนี้ก็คือต้นแบบของปีกเครื่องบินนั่นเองครับ เมื่อเวลาที่นกกระพือปีก ปีกของนกก็จะดันอากาศลงด้านล่าง อากาศที่ถูกดันลงจะผลักกลับด้วยแรงที่เท่ากัน เกิดเป็นแรงยกบริเวณใต้ปีก ซึ่งทำให้นกสามารถลอยตัวขึ้น นอกจากนี้นกยังมีความสามารถในการบิดปีกได้ตามต้องการ จึงทำให้แต่ละส่วนของปีกสามารถสร้างมุมปะทะที่ทำให้เกิดแรงยกแตกต่างกันตามสถานการณ์ เช่น จังหวะออกตัว นกจะหมุนปีกไปด้านหน้าก่อนแล้วค่อยลง ซึ่งทำให้เกิดแรงยกกับแรงขับไปพร้อมๆกัน เมื่อนกร่อนไปในอากาศ นกจะกางปีกออกเฉยๆ เมื่อปีกปะทะกับอากาศ จะเกิดผลต่างของความดันอากาศบริเวณปีกด้านบนและปีกด้านล่างทำให้เกิดแรงยกที่ทำให้นกลอยตัวอยู่กลางอากาศ โดยไม่ต้องกระพือปีกนั่นเอง ยังมีเรื่องราวสนุกๆ ชวนสงสัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้ได้ติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ มีสัตว์หลายชนิดที่มีปีกแต่บินไม่ได้ เช่น เป็ด ไก่ เพนกวิน นกกระจอกเทศ เพื่อนๆคิดว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับ